สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมะหมวยอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาในทุน500 บาทแล้วก็เล่นเกมสล็อตแมวแปะเหมือนเดิมนะคะ เรามี challenge กันอยู่ที่หน้าปกนั่นก็คือทุนน้อยยังไงให้เข้าโบนัสนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ เรา bet ไปที่45 บาทนะคะทุกคนแล้วก็กดเราอย่าไปกด auto นะคะทุกคนเพราะว่าถ้ากด auto นะคะระบบก็จะจำว่าเราเล่นยังไงยังไงแล้วก็มันก็จะไม่ให้เราแตกโบนัสนะคะเราต้องค่อยๆกดค่อยๆกดเป็นจังหวะนะคะ1 2กด แล้วก็1 2กดอย่างนี้นะคะนี่คือเทคนิคของหมวยนะคะทุกคนลองเอาไปเล่นดูนะคะสำหรับคนที่อายุไม่ถึง18 ปีห้ามเล่นแล้วก็กดออกไปเลยนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โหเราก็แตกไปรัวๆกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะยอดเราอยู่ที่600 บาทแล้วนะคะ อุ้ยเป็นไผ่มาแทนนะคะเรารอลุ้นนะคะว่าจะเข้าโบนัสไหม ช่วงเวลาการเล่นก็เหมาะนะคะเพราะว่าเราต้องดูช่วงเวลาการเล่นนะคะเพื่อ ช่วงประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่มนะคะคนจะเล่นเยอะนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ว่างนะคะคนเล่นเยอะอัตราการแตกก็เยอะนะคะเพราะว่า เขาก็จะแบบว่าเล่นหลายคนอย่างเงี้ยนะคะเงินก็จะแบบ อาจจะโบนัสเผลอๆอาจจะแตกที่ใครก็ได้อย่างนี้นะคะลองเล่นดูนะคะทุกคน หรือว่าใครไม่ชอบที่แบบ ใครไม่อยากเล่นช่วงเวลาที่คนเล่นเยอะก็เล่นช่วงประมาณดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างนี้นะคะก็แต่โอ้โหดูสิคะทุกคนแตกหนักแตกจริงแตกจริงๆแล้วนะคะแล้วก็เข้าโบนัสของเราเลยนะคะ เข้าโบนัสแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนมาดูเลยนะคะสำหรับคนที่ทุนน้อยอยากเข้าโบนัสนะคะ เข้าจริงๆนะคะเข้าโบนัสจริงๆเลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ เราได้ free spin 12 ครั้งนะคะถ้าเข้าโบนัสตอนนี้เหลือ 7 แล้วนะคะ โอเคก็ยาวๆไปเลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะ ให้ดูdescription ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอ้โห 2,000 แตกแล้วนะคะทุกคน ทุน500ของเราทุนหลักร้อยแตกหลักพันมาอีกแล้วนะคะ สำหรับสล็อตแมวแปะหรือว่าอาแปะของเรานั่นเองนะคะทุกคน รอบนี้ก็2,700แล้วค่ะทุกคนจะไป 3,000 ไหมลุ้นนะคะ free spin เลยอีก3 ครั้งลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหทุกคน 3,000 แตกแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเราได้ 3,124 บาทนะแล้วนะคะตอนนี้ ลุ้น free spin สุดท้าย นี่ เรียบร้อยจ้าเราได้ 3,411 บาทนั่นเองนะคะเย้ บ๊ายบายไปถอนตังละเจอกันคลิปหน้านะคะ